เราก็เลยออกมาก่อน <laughs> พี่เนยสู้ๆนะคะพี่เนย ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่มาในวันนี้แล้วก็เออหวังว่าทุกคนจะกลับบ้านดีๆ รักษาสุขภาพซารังเฮโยค่ะ แล้วก็เออเจอกันอีกทีวันศุกร์จะมีงานจับมืออีกรอบหนึ่งก็หวังว่าโหตอนนี้ทุกคนเงียบมากเลยทำตัวไม่ถูกเลยทีเดียวปกติมากับเพื่อนก็ขอบคุณทุกคนที่มานะคะ แล้วก็ แล้วก็อายุมั่นขวัญยืนกันนะคะทุกคน แล้วก็ <laughs> เอออะไรอีกดี เออ theater theater นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ที่อยากดูขอให้สุ่มได้นะคะ ขอให้ไม่นกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสุ่ม theater รอบไหนก็ตาม หรือว่า junket แล้วก็ Sport Day ในอนาคต หรือว่างานอื่นๆอีกมากมาย หรือว่าการเดบิวต์ของไลร่าก็ขอให้ไม่นกกันนะคะ
สาธุ
แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ฝันดีนะคะเบฟ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย รักเหมือนกันจ้ะ